แนะนำเจ็ดกล้องในงบ สามถึงสี่หมื่น นะครับ มีตัวไหนบ้างที่น่าสนใจไปชมกันครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมเฟิร์สครับในรายการ The Peak Talk นะครับ วันนี้ครับผมจะแนะนำนะครับเจ็ดกล้องเด่นนะครับ ในงบประมาณนะครับสามนะครับถึง สี่หมื่น บาทครับ ว่ากล้องรุ่นไหนนะครับมันมีความน่าสนใจอะไรยังไงนะครับ แล้วก็เหมาะนะครับกับการที่ผมจะมาแนะนำให้ทุกคนซื้อตามนะครับ เดี๋ยววันนี้ไปชมกันครับ กล้องตัวแรกนะครับที่ผมจะแนะนำนะครับก็คือเจ้าตัว อี โอ เอส RP ครับ กล้องตัวนี้นะครับอาจจะมีราคาที่ปริ่มสักเล็กน้อยนะครับคือประกันศูนย์อยู่ประมาณ สี่หมื่น บาทประกันร้านก็จะถูกลงไปนะครับ ตัวนี้ครับข้อดีเลยนะครับของมันนี่คือเป็นกล้อง full frame ที่มีราคาค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะครับ กล้อง full frame คืออะไรนะครับ กล้อง full frame คือกล้องที่มีมิติที่ดีนะครับทำหน้าชัดหลังเบลอที่ดีนะครับ โดยตัวนี้นะครับใช้เซ็นเซอร์ full frame ยี่สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ มีความเร็วโฟกัสนะครับที่โอเค สามารถใช้งานได้จอทัชสัมผัสนะครับที่ค่อนข้างจะ perfect มากๆแล้วครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับน้ำหนักตัวนี้นะครับจะมีน้ำหนักนะครับแค่ สี่ร้อยแปดสิบห้า กรัมเท่านั้นครับ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวเลือกนะครับที่น่าสนใจในงบประมาณ สามถึงสี่หมื่น มากๆ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็เป็นอีกรุ่นนะครับที่มีความน่าสนใจประมาณหนึ่งนะครับแต่ราคานะครับณวันที่เราถ่ายทำกันนะครับยังไม่เปิดตัวครับนั่นก็คือเจ้าตัว Canon นะครับ อี โอ เอส อาร์ สิบ ซึ่งเป็นกล้องนะครับ เอ พี เอส ซี นะครับตัวแรกๆนะครับจากทาง Canon ในตระกูล อาร์ เอฟ ครับมาดูจุดเด่นนะครับของเจ้าตัว อี โอ เอส อาร์ สิบ นะครับแม้ว่ากล้องตัวนี้นะครับจะเป็นกล้องนะครับที่เป็นใน format เอ พี เอส ซี นะครับแต่คุณภาพต่างๆนะครับก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ เอ พี เอส ซี นะครับความละเอียด ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับสามารถถ่ายภาพต่อเนื่องนะครับได้สูงสุดนะครับที่ ยี่สิบสาม ภาพต่อวินาทีนะครับใน Electronic Shutter ครับแล้วก็ถ้าชัตเตอร์ทั่วไปนะครับได้ที่ สิบห้า ภาพต่อวินาที ซึ่งก็ถือนะครับว่าค่อนข้างจะเยอะมากๆแล้วนะครับนอกจากนี้นะครับด้านงานวิดีโอนะครับก็สามารถถ่ายวิดีโอนะครับได้ถึงเจ้าตัว โฟร์ เค หกสิบ กันเลยทีเดียวครับโดยราคานะครับณวันที่เราถ่ายทำในวันนี้นะครับยังไม่เปิดตัวนะครับแต่เท่าที่ผมทราบนะครับราคานะครับพร้อมเจ้าตัวเลนส์ kit นะครับจะอยู่ที่ไม่เกิน สี่หมื่น บาทครับตัวต่อไปนะครับที่ผมอยากจะแนะนำนะครับก็คือเจ้าตัว Sony เอ หกพันสี่ ครับตัวนี้นะครับเป็นกล้องตัวแรกจากทาง Sony นะครับที่มีระบบ Real Time เอ เอฟ ครับหรือว่ามีระบบ เอ ไอ นะครับเข้ามาช่วยประมวลผลที่จะทำให้เรานะครับสามารถโฟกัสได้ง่ายมากยิ่งขึ้นมากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับจะมีราคา body นะครับอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็ใครที่ซื้อพร้อมกับเลนส์ kit นะครับจะราคาอยู่ที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับโดยตัวนี้นะครับจะใช้เซ็นเซอร์เป็น เอ พี เอส ซี นะครับ ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับมีระบบโฟกัสนะครับระบบ Real Time เอ เอฟ นะครับสามารถถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค นะครับแบบเต็ม stream ได้แบบสบายๆเลยนะครับแล้วก็สำหรับสายวิดีโอแล้วนะครับเจ้าตัว หกพันสี่ ตัวนี้นะครับยังสามารถ record นะครับได้แบบ Unlimited Time ครับหรือว่าสามารถถ่ายไม่ได้ไม่จำกัดนะครับจนกว่าแบตเตอรี่จะหมดนะครับหรือ memory จะเต็มนั่นเองครับก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างจะน่าสนใจมากๆเลยครับกับเจ้าตัว Sony เอ หกพันสี่ ตัวนี้ มาพูดถึงสายวิดีโอแล้วนะครับจะขาดเขาไปไม่ได้เลยครับก็คือทาง Panasonic นะครับ Lumix จี เก้าสิบห้า ครับตัวนี้นะครับจะมีราคานะครับพร้อมเลนส์ kit นะครับ สิบสองหกสิบ อยู่ที่ สามหมื่น สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ตัวนี้นะครับจะใช้เซ็นเซอร์ที่เล็กกว่าเพื่อนนะครับก็คือเจ้าตัว Micro Four Thirds นะครับที่มีความละเอียดนะครับอยู่ที่ ยี่สิบจุดสาม ล้านพิกเซลครับสำหรับภาพนิ่งนะครับสำหรับผมแล้วต้องบอกว่าพอได้ครับแต่ด้านงานวิดีโอนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าเทพสุดๆครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับงานวิดีโอนะครับในระดับ โฟร์ เค นะครับ หกสิบ เอฟ พี เอส ครับสามารถถ่ายนะครับสามารถเอาไปเกรดสีได้นะครับด้วย V-Log L นะครับแล้วก็สามารถ output นะครับได้ที่ สี่สองสอง อีกด้วย นอกจากนี้นะครับเจ้าตัว Panasonic Lumix จี เก้าสิบห้า ตัวนี้นะครับยังมาพร้อมกับช่องเสียบไมโครโฟนนะครับแล้วก็ช่องเสียบหูฟังพร้อมกันทั้งคู่ครับก็ถือว่าเป็นกล้องตัวหนึ่งนะครับที่ครบครันมากๆครับในด้านงานวิดีโอ หลังจากที่เรานะครับได้พูดถึงกล้องในงานวิดีโอนะครับไปถึง สอง ตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรามาพูดถึงกล้องที่เน้นในงานภาพนิ่งกันบ้างครับตัวนี้นะครับก็คือเจ้าตัว Fujifilm เอ็กซ์ อี สาม ครับเป็นกล้องในสไตล์ Rangefinder นะครับสวยเล็กนะครับน่ารักนะครับน้ำหนักเบาครับสามารถพกไปได้ทุกๆวันครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ X-Trans CMOS โฟร์ นะครับความละเอียด ยี่สิบหก ล้านพิกเซลครับก็ถือว่าเป็นความละเอียดนะครับที่ค่อนข้างจะสูงนะครับในลักษณะที่คุณซื้อกล้องในระดับ เอ พี เอส ซี ครับ ตัวนี้นะครับได้เพิ่มฟิล์ม Simulation นะครับมาใหม่นะครับก็คือเจ้าตัว Classic Next นะครับแล้วก็เจ้าตัว Eterna Bypass ครับก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะที่สำหรับพวกแบบเอ้ยชอบสายฟิล์มชอบชอบสีแบบฟิล์มฟิล์มนะครับต้องบอกเลยครับว่าเจ้าตัว เอ็กซ์ อี โฟร์ ตัวเนี้ยค่อนข้างจะน่าสนใจมากๆนะครับโดยราคา body นะครับของเจ้าตัว เอ็กซ์ อี โฟร์ ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็ถือว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับที่น่าสนใจกับประสิทธิภาพที่ต้องบอกนะครับว่า Fujifilm นะครับไม่เคยทำให้ผิดหวังอยู่แล้วนะครับด้านคุณภาพภาพครับหลังจากที่เรานะครับได้พูดถึงเจ้าตัว เอ็กซ์ อี โฟร์ กันไปแล้วนะครับเรามาพูดถึงค่ายเดียวกันแต่ที่โดดเด่นนะครับในด้านงานวิดีโอกันบ้างครับนั่นคือเจ้าตัว Fujifilm เอ็กซ์ เอส สิบ ครับตัวนี้นะครับมาดีไซน์นะครับในลักษณะที่เป็น ดี เอส แอล อาร์ พร้อมมีคลิปนะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับโปรเซสเซอร์เดียวกันกับเจ้าตัว เอ็กซ์ อี โฟร์ เลยแต่ได้เพิ่มนะครับเจ้าตัวระบบกันสั่นนะครับเข้ามานะครับตัวนี้นะครับสามารถถ่ายภาพนะครับได้เร็วที่สุดที่ สามสิบ ภาพต่อวินาทีนะครับนอกจากนี้นะครับยังสามารถถ่ายวิดีโอนะครับในระดับ ดี ซี ไอ โฟร์ เค หรือว่าวิดีโอนะครับที่มีคุณภาพแบบโหดมากๆเลยนะครับเจ้าตัว เอ็กซ์ เอส สิบ นะครับก็จะรองรับนะครับในส่วนนี้แบบสบาย แต่ตัวนี้นะครับถ้าคุณถ่ายวิดีโอหนักๆนะครับก็จะมีปัญหานะครับด้านความร้อนอยู่บ้างครับตามสไตล์นะครับแล้วก็ตามขนาดกล้องของเจ้าตัว Fujifilm เอ็กซ์ เอส สิบ ครับโดยราคานะครับของเจ้าตัว Fujifilm เอ็กซ์ เอส สิบ ตัวนี้นะครับจะมีราคาอยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน นะครับเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนถ้าใครนะครับซื้อพร้อมเลนส์ kit นะครับ สิบห้า สี่สิบห้า นะครับจะมีราคาอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับมาพูดถึงตัวสุดท้ายนะครับที่เราเคยทำรีวิวไปนะครับกับเจ้าตัว Nikon ZFC ครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับดีไซน์ที่ค่อนข้างจะเรโทรนะครับเหมือนเจ้าตัว Nikon ดี เอฟ ที่ใช้พวก Mechanical ต่างๆนะครับมาให้เรานะครับรู้สึกว่ามันเหมือนกล้องพวกรุ่นเก่าอะไรพวกนี้นะครับแต่ที่เด่นจริงๆนะครับสำหรับผมเลยก็คือคุณภาพไฟล์ของตัวนี้นะครับที่เดี๋ยวเราจะมาพูดกันทีหลัง แต่ตัวนี้นะครับจอของมันนะครับสามารถพับนะครับได้แบบรอบทิศทางนะครับสามร้อยหกสิบองศา ไม่ว่าคุณจะถ่ายในมุมไหนนะก็สามารถถ่ายได้ครับกับเจ้าตัว Nikon ZFC ตัวนี้ครับมาพูดถึงด้านสเปคของเจ้าตัวนี้กันบ้างนะครับจริงๆต้องบอกว่าสเปคตัวนี้เหมือนกับเจ้าตัว Nikon สี่ห้าสิบ ครับซึ่ง ก็ถือว่าค่อนข้างจะโอเคนะครับกับราคามันครับ โดยเจ้าตัว ซี ห้าสิบ นะครับจะใช้เซ็นเซอร์ เอ พี เอส ซี นะครับความละเอียด ยี่สิบจุดเก้า ล้านพิกเซลครับ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจ ส่วนราคานะครับของเจ้าตัว ซี เอฟ ซี นะครับก็จะเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น กลางๆครับถึงประมาณ สี่หมื่น ต้นๆ แล้วแต่ว่าคุณนะครับต้องการ body อย่างเดียวนะครับหรือพร้อม kit นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับจะมี kit สองแบบนะครับก็คือจะเป็น kit ที่เป็นเลนส์ซูมกับเลนส์ kit นะครับที่เป็น ยี่สิบแปด มิลเวอร์ชันพิเศษที่ออกแบบนะครับมาสำหรับเจ้าตัว Nikon ZFC โดยเฉพาะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็น เจ็ด กล้องนะครับที่ผมจะแนะนำครับในงบประมาณ สามถึงสี่หมื่น บาทครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกด subscribe นะครับไปช่อง The Peak ของผมด้วย ใครที่มีคำถามอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์ครับมาที่ด้านใต้ได้เลย ส่วนวันนี้ครับผมเฟิร์สนะครับขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ